สวัสดีครับทุกท่าน ผมรณชัย เนตรอัมพร จากช่องทนายความวิชาชีพนะครับ วันนี้จะมาแนะนำ การขอ คัดถ่ายเอกสารนะครับ เกี่ยวกับการจดทะเบียนนิติบุคคลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะครับ โดยการขอผ่านระบบของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็เข้าสู่หน้าจอเว็บไซต์ของ Google ก่อนนะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ ครับ เมื่อ พิมพ์ไปแล้วนะครับ เราก็เลือกที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้านี่เลยนะครับ ครับ จากนั้นก็จะพบกับหน้าจอ หน้าเว็บไซต์ต่างๆนะครับ ให้เราเลือกที่ e-service นะครับ เห็นไหมครับ กรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ จากนั้นเลือกที่ e-service ประชาชนนะครับ เมื่อเลือกเข้าไปนะครับ ก็จะปรากฏหน้าจอหลักในลักษณะนี้นะครับ อ่า อันนี้ปิดไปก่อนนะครับ อันนี้เป็นการโฆษณาแพ็กเกจพิเศษ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็จะทำให้การขอคัดถ่ายเอกสาร หนังสือรับรองจาก ระบบของ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าเนี่ยง่ายขึ้นนะครับ ปิดไปแล้วนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าขอให้เข้าให้สมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับ เพราะว่าเมื่อเวลาเรา ขอเอกสารนะครับ แล้ว เราจะสามารถเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ดาวน์โหลดเอกสารได้โดยง่ายนะครับ ของผมเนี่ยก็สมัครสมาชิกไว้แล้วนะครับ ผมก็เลือกที่เข้าสู่ระบบนะครับ จากนั้นก็ให้ใส่ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านนะครับ ครับ เมื่อใส่ชื่อผู้ใช้งานกับรหัสผ่านเรียบร้อยก็เลือกที่เข้าสู่ระบบเลยนะครับ ก็จะปรากฏแพ็กเกจสำเร็จรูปอย่างที่โฆษณาไว้ตอนแรกนะครับ ก็จะมี ขอบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นล่าสุดนี่นะครับ ของบการเงินล่าสุดนะครับ ขอหนังสือรับรอง ขอจด จดทะเบียนจัดตั้ง แล้วก็ รายการจดทะเบียนล่าสุดพวกนี้นะครับ อันนี้เนี่ยเราสามารถเลือกแต่ละประเภทได้เลยนะครับ ในครั้งนี้ผมจะขอบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะครับ แต่ว่า ไม่ได้เอาเฉพาะฉบับล่าสุด แต่อยากจะได้ย้อนหลังไปสักสองปีนะครับ ก็เลย ไม่ต้องเลือกแพ็กเกจสำเร็จรูปตรงนี้นะครับ แต่ให้มาเลือกที่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกเอกสารด้วยตนเองตรงนี้นะครับ เราก็คลิกลงไปนะครับ ก็จะปรากฏหน้าจอนะครับ ให้เราเลือกเอกสารนะครับ ก่อนอื่นก็จะต้องระบุ ชื่อนิติบุคคลหรือหมายเลข นิติบุคคลก่อนนะครับ เพื่อทำการค้นหานะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะใช้ชื่อของนิติบุคคลเลยนะครับ เพราะว่ามันจะง่ายไม่ต้องไปตรวจหมายเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมก็จะพิมพ์ชื่อของบริษัทลงไปนะครับ ครับเมื่อเราพิมพ์ keyword ชื่อต้นนะครับ ก็จะมีรายชื่อของบริษัทต่างๆ ที่มีชื่อคล้องกันกับคำขึ้นต้นที่เราพิมพ์ลงไปนะครับ มาให้เราเลือกนะครับ ก็จะเป็นการสะดวกเพิ่มขึ้นอีกครั้งนึงอีกชั้นหนึ่งนะครับ ในครั้งนี้ผมก็จะเลือกบริษัทที่ผมต้องการจะขอ คัดถ่ายบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะครับ เมื่อเลือกไปแล้วนะครับ เราก็คลิกที่ถัดไปด้านล่างตรงนี้นะครับ เช็คก่อนว่าเป็นบริษัทที่เราต้องการใช่หรือไม่นะครับ ใช่แล้วเราก็คลิกที่ถัดไปนะครับ ครับ ตรงนี้ก็จะมาถึงหน้าจอของการเลือกเอกสารนะครับ ก็ให้คลิกที่ปุ่มเลือกเอกสารตรงสีเหลืองๆตรงนี้นะครับ คลิกเลือกเอกสารนะครับ อันนี้เนี่ยครับก็จะมีให้เราเลือกคือหนังสือรับรองนะครับ แล้วก็คัดสำเนาเอกสารพร้อมคำคำรับรองนะครับ ก็คือเจ้าหน้าที่รับรองนะครับ แล้วก็ถ่ายเอกสารโดยไม่ต้องรับรอง อันนี้ก็จะเป็นการ ถ่ายเอกสารโดยประหยัดนะครับ คือไม่ต้องเสียค่ารับรองหน้าละห้าสิบบาทนะครับ มาครั้งนี้เนี่ยผมจะขอคัดเอกสารพร้อมรับรอง ผมก็เลือกที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คัดเอกสารรับรองครับ เมื่อเลือกลงไปแล้วนะครับ ก็จะปรากฏรายละเอียดเอกสารต่างๆ ให้เราได้ตรวจสอบนะครับ อันนี้เนี่ย บัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นผมจะขอตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ค่อยๆเลื่อนลงไปดูเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีงบการเงินด้วยนะครับ อันนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นงบการเงิน แล้วก็จะมีบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เราก็คลิกลงไปนะครับ อันนี้ต้องใช้ จากนั้นเราก็ดูงบการเงินของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ แล้วก็เลือกบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงนี้นะครับ เราก็คลิกลงไปนะครับ เราใช้แค่ หกสี่ หกห้า ในปีปัจจุบันเนี่ย สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะยังไม่มีการยื่นงบดุลของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราก็จะไม่มี เราก็จะขอใช้ขอคัดถ่ายได้แค่ สอง ปีเท่านั้นนะครับ ครับ เมื่อเรา เลือกเอกสารจนเป็นที่พอใจแล้ว สำหรับเอกสารอื่นๆเราก็สามารถเลือกได้นะครับ จะเลือกทั้งหมดก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ เลือกทั้งหมด หรือจะเลือกแต่ละรายการตามที่มีช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ให้เราคลิกลงไปก็จะสามารถเลือกได้นะครับ อย่างนี้นะฮะ อันนี้ไม่เอาก็คลิกออกนะครับ เมื่อเราเลือกเอกสารพอใจแล้วนะครับ ของบทเอกสารเนี่ยก็จะมีสรุปอยู่ว่าผมเลือกเอกสารไปเนี่ย สามแผ่นนะครับ ค่ารับรองแผ่นละห้าสิบบาท ก็รวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เมื่อเราพอแล้วเราก็คลิกที่เพิ่มไปยังตะกร้าตรงนี้นะครับ ครับ เมื่อเราคลิกที่เพิ่มลงไปในตะกร้าแล้วนะครับ หากเราเห็นว่าเราต้องการจะได้เพิ่มอื่นอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกนะครับ เราสามารถคลิกที่แก้ไขตรงนี้นะครับ เลือกเข้าไปแล้วก็คลิกที่ตรงนี้แก้ไขรายละเอียดก็จะมาเพิ่มตรงนี้นะครับ อย่างเช่นว่าสมมุติผมจะขออ่า บอจหนึ่งสมมตินะครับอันนี้ผมก็เลือกตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกที่แก้ไขในตะกร้านะครับเอกสารนี้ก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งอันเห็นไหมครับ ครับตรงนี้นะฮะ หนังสือนำส่งอันนี้นะครับถ้าเราไม่เอาเราก็สามารถลบออกได้นะครับ ครับแล้วก็ทำการเลือกใหม่นะครับ ครั้งนี้เนี่ยเลือกใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะอยู่ที่ เมื่อกี้เพิ่มไปเราก็เลือกเอาออกนะครับอันที่เราไม่ใช้นะครับ แล้วก็หาดูอันนี้ไม่ใช้เอาออกนะครับ ก็จะเหลือแค่สามฉบับคือบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้น ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โอ้ไม่ใช่ครับ ตรงนี้นะครับตรงบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นนะครับ เมื่อเราเลือกบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นเรียบร้อยนะครับ ปีหนึ่งเนี่ยก็จะมีบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นสองหน้านะครับอันนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีสองหน้า กับบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสองหน้าเมื่อครู่ผมเลือกผิดนะครับผมไปเลือก หนังสือนำส่งนะครับก็เลยมีหน้าเดียวนะครับอันนี้ก็เป็นสองหน้าสองหน้าก็เป็นสี่หน้ารวมกันสี่หน้าก็เป็นห้าร้อยห้าสิบบาทหน้าละก็คือสองร้อยบาทพอดีนะครับเราก็เพิ่มไปยังตะกร้าตรงนี้นะครับ ครับเมื่อเพิ่มมาที่ตะกร้าแล้วถูกต้องแล้วนะครับ ก็ทำการยืนยันเอกการเลือกเอกสารนะครับ ครับ เมื่อยืนยันการเลือกเอกสารเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะรวมราคาค่าใช้จ่ายนะครับ หากมีการแก้ไขเราสามารถถอยกลับไปเลือกเอกสารได้นะครับหรือว่าย้อนกลับได้นะครับอันนี้ผมยืนยันแล้วนะครับผมก็ยืนยันรายการของเราของผมที่เลือกไว้เลยนะครับคลิกที่ยืนยันครับ ระบบก็จะทำการแจ้งอีกครั้งหนึ่งว่ามีเอกสารรับรองเนี่ยสี่หน้าคือบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นบจห้า ของ ผู้ถือหุ้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นบจห้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวนอย่างละสองหน้าตรงนี้นะครับ ครับเมื่อเห็นว่าถูกต้องนะครับ สรุปรายการของผมแล้วก็คลิกที่ถัดไปนะครับ ครับระบบจะสอบถามการออกใบเสร็จว่าจะให้ออกในชื่อเงินสดหรือออกในชื่อของนิติบุคคลนะครับ อันนี้เนี่ยผมขอชื่อในนามของผมเองก็เป็นเงินสดธรรมดาก็ได้นะครับเพราะไม่ได้นำไปเบิกหรือว่าแนะนำไปลงบัญชีนะครับจากนั้นเราก็เลือกที่ถัดไปครับ ระบบก็จะสอบถามเกี่ยวกับรายละเอียดของผู้ขอนะครับว่ามีอีเมลถูกต้องไหมเพราะว่าถึงเวลาเนี่ยระบบก็จะแจ้งเตือนกลับมาว่าเอกสารเนี่ยพร้อมแล้วให้เราดาวน์โหลดได้เนี่ยก็จะแจ้งผ่านอีเมลตัวนี้นะครับ เมื่อทั้งหมดถูกต้องแล้วนะครับ เราก็เลือกที่ถัดไปนะครับ ทีนี้เนี่ยจะมาถึงขั้นตอนในการขอรับเอกสารนะครับ ก็จะมีการขอรับเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้ไม่เสียเงินนะครับ เมื่อเจ้าหน้าที่ดำเนินการก็จะอัปโหลด แล้วก็เราก็จะแจ้งผ่านอีเมล แล้วเราก็จะมาทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีการส่ง อี เอ็ม เอส โดยมีค่าใช้จ่าย หกสิบ บาท บวกกับค่า ถ่ายเอกสารค่ารับรองตรงนี้ สองร้อย บาทด้วยนะครับ หรือว่าจัดส่งโดยพนักงานของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็ไปรับด้วยตัวเองก็คือยื่นแล้วเราขอรับ ซึ่งปกติก็คืออย่างนี้ไม่จำเป็นจะต้องยื่นขอนะครับ ก็ไปเองเลยจะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็มีการให้รับด้วยที่รับได้ที่ธนาคารด้วย แต่อันนี้เนี่ยผมไม่เคยไม่เคยขอนะครับ ครั้งนี้ผมจะเลือกที่รับไฟล์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เพื่อเป็นความสะดวกนะครับ ก็คลิกที่ตรงนี้นะครับ นะครับ ระบบจะแจ้งว่าสามารถดาวน์โหลดเอกสารในเมนูติดตามสถานะนะครับ ติดตามสถานะ เดี๋ยวก็จะต้องดูตรงนี้นะครับ นี่ครับ ติดตามสถานะนะครับ หลังจากที่แจ้งแล้ว เราจะเข้ามาสู่ระบบหน้าจอนี้อีกครั้งหนึ่ง แล้วไปเลือกที่ติดตามสถานะตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกที่ปุ่มดาวน์โหลดนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเมื่อเราเลือกที่ รับไฟล์เป็นอิเล็กทรอนิกส์ รับไฟล์แบบเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์แล้วนะครับ เราก็เลือกที่คลิกที่ถัดไปเพื่อชำระเงินนะครับ ครับ ระบบจะแจ้งให้เราชำระเงินได้หลายที่นะครับ เป็นทั้ง ธนาคารนะครับนะครับ ต้องคลิกตรงนี้ด้วยนะครับว่าไม่สามารถยกเลิกและขอรับเงินคืนได้นะครับ เมื่อเรายืนยันแล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถขอรับเงินคืนได้นะครับ เราก็เลือกดูว่าเราจะ จากนี้เนี่ยจะใช้เป็นเคาน์เตอร์ธนาคาร เอ ที เอ็ม Internet Banking ก็ได้นะครับ ผมแล้วแต่จะเลือกนะครับ เลือกธนาคารใดก็ได้นะครับ เราก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็คลิกที่ยืนยันครับ ครับ ระบบจะสอบถามการยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็คลิกที่ยืนยันไปเลยนะครับ เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับ คลิกที่โอเคเลยนะครับ ครับ นี่ถือว่าเป็นการเสร็จแล้ว จากนั้นเนี่ยนะครับ เราจะต้องจัดพิมพ์ใบนำชำระเงินตรงนี้นะครับ พิมพ์ใบนำชำระเงินตรงนี้เพื่อนำมาชำระเงินนะครับ โดยการนำไปชำระที่เคาน์เตอร์ธนาคาร หรือผ่าน เอ ที เอ็ม Internet Banking หรือว่าสแกนผ่านมือถือก็ได้นะครับ เราก็จะคลิกตัวนี้นะครับ เป็นใบ ใบพิมพ์ใบนำชำระเงินตรงนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดเก็บไว้นะครับ ครับ ครั้งนี้เนี่ย ก็จะเก็บไว้ในสถานที่ที่เหมาะสมแล้วแต่ แต่ละท่านจะสะดวกเลยนะครับ อันนี้ผมจะเก็บไว้ที่เดสก์ท็อปก่อนนะครับ เพื่อเดี๋ยวผมจะเปิดขึ้นมาแล้วก็จะใช้มือถือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อชำระเลยนะครับ แล้วก็ทำการบันทึกนะครับ เมื่อดาวน์โหลดใบชำระเงินเรียบร้อยนะครับ เราก็คลิกขึ้นมานะครับ จากนั้นเนี่ยให้เลื่อนลงมาหา คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็เปิด แอปในมือถือนะครับ ธนาคารตามที่ระบุเมื่อครู่นี้นะครับ ครั้งนี้ผมเลือกที่ธนาคารกสิกรไทยแล้วก็ทำการ สแกนเปิด คิว อาร์ Code แล้วก็สแกนนะครับ แล้วก็ชำระเงินนะครับ จะสะดวกรวดเร็วมากเลยนะครับ เมื่อเราคลิกยืนยัน ครับระบบก็จะทำการชำระเงินให้เรียบร้อยเลยนะครับ เมื่อชำระเงินเรียบร้อย นะครับเราก็ปิดหน้าจอของใบนำชำระเงินไปได้เลยนะครับจากนั้นเราก็กลับไปสู่หน้าหลักนะครับ นะครับกลับมาสู่หน้าหลักแล้วเนี่ย บางครั้ง ระบบจะทำงานอัตโนมัติรวดเร็วมากนะครับก็ลองตรวจสอบที่ติดตามสถานะดูนะครับ ถ้า ทางกรมอัปโหลด เอกสารที่เราขอคัดถ่ายเข้าสู่ระบบแล้วนะครับก็จะมาปรากฏในหน้าจอที่เราดาวน์โหลดนะครับลองคลิกที่ติดตามสถานะตามที่ระบบแจ้งไว้นะครับ อ่านะครับ ผมชำระเงินเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับก็จะมาปรากฏตรงนี้ชำระเงินแล้วแต่แท็บให้ จัดส่งแล้วเนี่ยยังไม่มาถ้าจัดส่งแล้วเนี่ยก็จะสามารถดาวน์โหลดได้นะครับตอนนี้นี่เอกสารที่ผมขอไปก็คือเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็รอว่าเมื่อจัดส่งแล้วเนี่ย อีเมลก็จะแจ้งมาผมก็จะมาเปิดระบบของ e-service ของอ่า e-service ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็จะทำการดาวน์โหลดต่อไปนะครับครับเดี๋ยวเมื่อระบบแจ้งมาแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปต่อแล้วก็ ทำให้ดูจนกว่าจะจบนะครับ ครับหลังจากที่เราได้ ยื่นขอคัดถ่ายบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นของบริษัทนะครับจากกรมพัฒนาธุรกิจ เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็ทิ้งเวลาไปพอสมควรแล้วก็เข้าสู่ระบบใหม่นะครับโดยการเข้ามาสู่ระบบ e-service นะครับ ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับจากนั้น เราก็ให้ทำการล็อกอินใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับเมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยนะครับ ก็ให้ไปเลือกที่ตรงนี้นะครับติดตามสถานะนะครับติดตามสถานะตรงมุมขวามือนี้นะครับ คลิกลงไปนะครับ ก็จะปรากฏว่า รายการที่หนึ่งนะครับเลขคำขอตรงนี้นะครับ คือเราขอไว้เนี่ย เมื่อวันที่แปดเดือนห้าวันนี้วันที่เก้านะครับ ก็มาตรวจสอบก็ปรากฏว่ามีแถบสีเหลืองนี้ขึ้นมาระบุว่าจัดส่งแล้วนะครับตรงนี้ก็หมายความว่าทางกรมเนี่ยได้ทำการอัปโหลด นะครับบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นที่เราขอไว้เนี่ยเข้าสู่ระบบเพื่อให้เราดาวน์โหลดออกมาใช้งานได้แล้วนะครับ ก็เราก็เลือกที่จัดส่งแล้วตรงนี้เลยนะครับ ครับระบบก็จะปรากฏรายละเอียดเอกสารให้เราดาวน์โหลดนะครับได้สองอย่างคือ ดาวน์โหลดเอกสารคือบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นหรือบอจ.ห้านะครับจำนวนที่เราขอไปนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดใบเสร็จรับเงินเก็บไว้ได้ด้วยนะครับ ครับเราก็ทำการดาวน์โหลดเอกสารทั้งสองฉบับนี้มาเก็บไว้นะครับแล้วก็จัดพิมพ์หรือว่าจะเก็บเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ไว้ใช้งานได้ต่อไปนะครับแค่นี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนนะครับของการขออ่า คัดถ่ายบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นจากระบบ e-service ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับครับเอ่อยังไงเช่นะครับก่อนที่จะออกจากหน้าจอก็ให้ประเมินความพึงพอใจให้กับเจ้าหน้าที่เขานิดนึงนะครับ เราก็คลิกที่มากที่สุดก็ได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ จากนั้นก็เป็นการเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถย้อนกลับตรงนี้ เพื่อออกจากระบบได้นะครับหรือว่าเราจะจัดพิมพ์คำขอใบคำขอซึ่งเรายื่นใบครั้งแรกเนี่ยเก็บไว้เป็นหลักฐานก็ได้นะครับ ครับเท่านี้ก็เป็นการเสร็จขั้นตอนของการยื่นขอถ่ายเอกสาร จากระบบ e-service ของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับ หวังว่าท่านที่ได้รับชมคลิปนี้คงได้รับประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ หากท่านเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และก็กด Subscribe ช่องทนายความวิชาชีพของผมไว้ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ